ระบอบปูติน สงครามเย็นรอบใหม่ ความขัดแย้งกับชาติตะวันตกเสี่ยงทำโลกแตกแยก สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาตามติดกันต่อนะครับสถานการณ์เหตุการณ์ทางด้านสงครามรัสเซียกับยูเครนนะครับสถานการณ์สงครามที่มันพัฒนากลายเป็นเรื่องของการห้ำหั่นกันใช้ขีปนาวุธประหัตประหารกันโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับวันจันทร์ที่8กรกฎาคมที่ผ่านมานี่นะครับสถานการณ์ที่มันร้อนแรงมากขึ้นเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นแค่เพียง1วันเองนะครับในวันที่9นี่นะครับมันก็จะมีการประชุมชาติสมาชิกนาโตที่มันกำลังจะเกิดขึ้น3วันนะครับขณะเดียวกันเหตุการณ์หนึ่งที่เรียกได้ว่ามันก็แสดงถึงการแบ่งขั้วแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันมากขึ้นซึ่งปัจจุบันนั้นมีการมองไปว่ามันเริ่มเป็นสงครามเย็นกันมากขึ้นระหว่างสงครามเย็นระหว่างชาติตะวันตกกับชาติที่อยู่ทางฝั่งของปูตินนั่นก็คือรัสเซียซึ่งอาจจะมีอินเดียมีจีนมีอิหร่านเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นพร้อมๆกับเหตุการณ์ที่รัสเซียโจมตีไปทางฝั่งของยูเครนซึ่งความเสียหายรอบนี้นะครับมันทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในโรงพยาบาลเด็กขณะเดียวกันอีกฝากฝั่งหนึ่งของขั้วความขัดแย้งนะครับมันก็คือการมาเยือนของ รัฐมนตรีของอินเดียนี่แหละครับซึ่งการมาเยือนกรุง รัสเซียของนายกรัฐมนตรีอินเดียครั้งนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นข้อสงสัยขึ้นมานะครับว่าเซเลนสกี้เขาสงสัยว่าอินเดียนั้นถือว่าเป็นผู้นำในเรื่องของประชาธิปไตยไฉนอินเดียจึงไปเข้าร่วมไปเยือนทางฝั่งของประธานาธิบดีปูตินซึ่งจากหน้าข่าวที่เราเห็นนะครับมันก็แสดงถึงความสนิทสนมแน่นแฟ้นทางฝั่งของอินเดียกับรัสเซียท่านผู้ฟังครับก่อนหน้านี้นะครับอินเดียนั้นเขาก็มีความสัมพันธ์ทั้งทางฝั่งอเมริกาและก็รัสเซีย อินเดียนั้นถือว่าเป็นผู้ซื้อขีปนาวุธรายใหญ่ทั้งอเมริกาและรัสเซีย อินเดียนั้นถือว่าเป็นชาติประชาธิปไตยอย่างหนึ่งและอินเดียนั้นนักการเมืองเขาโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีนี่ก็เป็นนักการเมืองอย่างแน่นอนเพราะว่าเขาบอกว่า เขาก็ต้องดูความเดือดร้อนของทางฝั่งประชาชนของเขาเนี่ยแหละครับเพราะว่าประเทศอินเดียนั้นต้องมีการใช้น้ำมันเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นการซื้อน้ำมันจากทางฝั่งของรัสเซียซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่รัสเซียถูกคว่ำบาตรเรื่องการค้าน้ำมันนั้นมันก็เป็นเรื่องที่รัฐมนตรีของนายกของอินเดียนั้นเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบเขาเป็นนักการเมืองที่ต้องรับผิดชอบกับประชาชนเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลที่อินเดียนั้นไปเยือนทางฝั่งของรัสเซียขณะที่ชาติตะวันตกโดยเฉพาะยูเครนนั้นได้รับความเสียหายอย่างหนัก ท่านผู้ฟังครับ สงครามเย็นรอบใหม่นั้นมันอาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นแล้วแหละตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันมีการพัฒนาระบอบหนึ่งที่เรียกว่าระบอบปูติน ท่านผู้ฟังครับ หลังจากที่สหภาพโซเวียตล่มสลายเนี่ยรัสเซียเขาก็ ในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการ สงครามเย็นที่มันเกิดขึ้นระหว่างชาติตะวันตกกับรัสเซียมันก็หายไป แต่ที่รัสเซียมีการพัฒนาขึ้นใหม่ก็คือระบอบปูติน อย่าลืมนะครับว่าปูตินนั้นเขาเป็นประธานาธิบดีมา 20 กว่าปีมาแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นระบบราชการต่างๆ แนวทางของการพัฒนาอาวุธต่างๆ แนวทางของการพัฒนาขีดความสามารถของเขานั้น มันก็จะเป็นในเรื่องของทัศนวิสัยของทางฝั่งปูติน เป็นวิสัยทัศน์ของปูติน เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขีปนาวุธ ยุทโธปกรณ์นะครับ การค้าขายอาวุธ การส่งออกน้ำมัน หรือเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ มันก็ต้องอยู่ในแนวทางของปูตินที่เขา วางแผนไว้มาร่วม 20 ปี เพราะฉะนั้นระบบราชการต่างๆ ระบบการพัฒนาต่างๆ แนวทางของชาติของเขาที่ เขากุมบังเหียนมาร่วม 20 ปีนี้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นระบอบปูติน เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ ไม่ว่าปูตินนั้นจะอยู่หรือไป แต่ระบบที่เขาวางรากฐานไว้นั้น มันก็คงจะต้องยังอยู่อย่างแน่นอน ระบบรากฐานที่เขามานั้น มันก็คือแนวทางที่เขาดำเนินการอยู่นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นแนวทางของปูตินนั้น เขาจึง อยู่ในเรื่องของการที่จะพัฒนาในเรื่องของรัฐกันชน ในเรื่องของพัฒนาขีปนาวุธ ในเรื่องของการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ เพราะว่านิวเคลียร์ตอนนี้ของปูตินที่เขานำมาใช้งานนั้นก็เป็นนิวเคลียร์ ทางยุทธวิธี ซึ่งมันก็คงมีขนาดเล็กกว่านิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์แน่นอน แต่พูดถึงแล้ว การพัฒนานิวเคลียร์ทางยุทธวิธีของปูตินเนี่ยเขาก็สามารถนำเอาอาวุธตัวนี้นี่แหละครับไปกดดันไปข่มขู่ชาติต่างๆ เพราะฉะนั้นแนวทางที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะครับมันก็เลยเป็นความขัดแย้งระหว่างชาติ ตะวันตกโดยเฉพาะนาโต้ที่มีอเมริกาหนุนหลัง และก็รัสเซียที่มี ระบบรัสเซียที่มีปูตินนี่แหละครับเป็นต้นตำรับเป็นผู้วางแนวทาง ระบอบรัสเซียระบอบปูตินนี่แหละครับมันก็จะมีชาติหลายๆชาติที่เข้ามาร่วมด้วยตอนนี้ ซึ่งที่มีเห็นก็จะมี อินเดียมีอิหร่าน มีจีน มีเกาหลีเหนือ ซึ่งถือว่าเป็นชาติน้องใหม่ที่ปูตินนั้นให้ความ รักและเอ็นดู เพราะว่าปูตินนั้นต้องไปแสวงหาในเรื่องของขีปนาวุธจากชาติต่างๆ เหล่านี้นี่นะครับมาใช้งานมาตอบโต้กลับทางฝั่งชาติสมาชิกนาโต้ ท่านผู้ฟังครับหากย้อนความขัดแย้งของระบอบปูตินที่มันมีการขัดแย้งกับนาโต้หรือว่าระบอบนาโต้มากขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับมันก็เกิดขึ้นจากการที่ ชาติต่างๆที่อยู่ในลายล้อมยุโรปตะวันออกนี่นะครับมีการที่จะไปเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้มากขึ้นเพราะฉะนั้นปูตินเขาก็ต้องพัฒนารัฐกันชนขึ้นมานี่นะครับเพื่อปกป้องของประเทศของรัสเซียของเขาเองเพราะฉะนั้นการที่ข้อ ยื่นเรียกร้องข้อหนึ่งที่สำคัญของปูตินที่มีการยื่นไว้ในการที่จะพัฒนาให้สันติภาพมันเกิดขึ้นนั้นเขาก็มีการบอกไว้ข้อหนึ่งนั่นก็คือบอกว่ายูเครนนั้นต้องไม่เป็นสมาชิกนาโต้เพราะเขาต้องการคงยูเครนนี่แหละครับไว้ให้เป็นรัฐกันชนซึ่งปูตินเขาประกาศเลยนะครับว่าถ้าต้องการให้สงครามมันสงบนั้น ยูเครนต้องไม่เป็นสมาชิกนาโต้เขาก็ต้องการให้ยูเครนนี่แหละครับเป็นรัฐกันชน แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ยูเครนนั้นต้องเข้าไปเป็นสมาชิกนาโต้ก็เพราะอะไรก็เพราะว่ารัสเซียนี่แหละครับไปยึดดินแดนของเขาตั้งแต่แคว้นไครเมียที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 14 รวมถึง 4 แคว้นที่อยู่ทางตะวันออกที่รัสเซียตอนนี้ผนวกดินแดนเข้าไปแล้วนะครับเป็นของรัสเซียแล้วซึ่งมันก็เป็นการผนวกฝ่ายเดียวของทางฝั่งรัสเซียขณะที่ยูเครนนั้นเขาก็ไม่ยินยอมรวมทั้งสหประชาชาติเขาก็ยังไม่มีการรับรองว่าดินแดนสี่แคว้นนี้เป็นของรัสเซียเพราะนั้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากการที่รัสเซียไปยึดดินแดนเขานี่แหละครับมันก็เลยทำให้ยูเครนนั้นต้องเร่งรีบหาอะไรป้องกันตัวเองเพื่อจะเข้าไปเป็นสมาชิกนาโต้เนี่ยครับเพราะนั้นชาติต่างๆที่อยู่รายล้อม ยูเครนหลังจากการเห็นที่รัสเซียไปยึดยูเครนแล้วนะครับตัวเขาเองนั้นก็คิดว่าไม่ปลอดภัยซะแล้วอย่างเช่นลัตเวียลิทัวเนียสวีเดนฮอลแลนด์นี่แหละครับแต่ก่อนชาติต่างๆเหล่านี้นะครับพัฒนาตัวเองว่าจะพัฒนาให้อยู่ในประเทศเป็นกลางแต่ดูแล้วนะครับว่าถ้าเผื่อรัสเซียเนี่ยยึดยูเครนได้ชาติต่างๆที่พูดกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับก็คงไม่แคล้วที่จะต้องถูกรัสเซียขยายดินแดนยึดลุกคืบต่อไปเพราะฉะนั้นการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้มันก็เลยเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ชาติต่างๆเหล่านี้ต้องการที่จะเข้าร่วม ยูเครนนั้นต้องการจะเข้าร่วมชาติสมาชิกนาโต้เป็นสมาชิกนาโต้นะครับแต่มันก็ได้รับการขัดขวางจากหลายๆชาติเหมือนกันซึ่งการขัดขวางเนี่ยครับมันอาจจะเกิดขึ้นข้อ ห่วงใยหรือว่าข้อกำหนดข้อเรียกร้องของรัสเซียนี่แหละเป็นด้านหลักที่รัสเซียบอกว่าถ้าต้องการให้สงครามสงบสุขนั้นยูเครนต้องไม่เป็นสมาชิกนาโต้ก็คือให้เป็นรัฐกันชนนี่แหละครับเพราะนั้นชาตินาโต้หลายๆชาติมันก็เลยพยายามที่จะมีการขัดขวางไม่ให้ เข้าเป็นสมาชิกนาโตซึ่งมาครงก็เคยได้มีการบอกว่าอเมริกากับเยอรมันนี่แหละครับเป็นชาติหลักที่ขัดขวางไม่ให้เป็นสมาชิกนาโตแต่เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นล่าสุดนะครับที่มันเกิดขึ้นในวันสองวันนี้ที่มีการจะประชุมชาติสมาชิกนาโตโดยเฉพาะรัฐมนตรีกลาโหมฝ่ายความมั่นคงนี่แหละครับถือว่าเป็นการประชุมครั้งแรกในรอบ32 ปีที่มี ชาติสมาชิกนาโตเข้าร่วมประชุมครบโปแลนด์บอกว่าจะเร่งรัดนะครับให้ยูเครนเนี่ยนะครับเข้าเป็นสมาชิกนาโตให้ไวที่สุดซึ่งมันก็สอดคล้องกับหลายๆประเทศที่ต้องการ ให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโตโดยเฉพาะประเทศที่อยู่รายล้อมยูเครนนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นลัตเวียลิทัวเนียนะครับ แล้วก็โปแลนด์สวีเดนเนี่ยครับเพราะว่าชาติต่างๆเหล่านี้เขาบอกว่าเขาจะได้รับความเดือดร้อนอย่างแน่นอนกรณีที่รัสเซียสามารถยึดยูเครนได้แต่ชาติที่พยายามขัดขวางก็อย่างที่ได้กล่าวมานะครับไม่ว่าจะเป็นฮังการีหรือว่ารัสเซียหรือว่าอเมริกากับเยอรมันนี่แหละครับเขาบอกว่าถ้าเผื่อยูเครนเข้าไปเป็นสมาชิกนาโต้แล้วความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นสงครามที่มันเกิดขึ้นมันก็อาจจะไม่สงบและมันอาจจะรุนแรงกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่3ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เลยทางฝั่งนาโต้เองก็มีความขัดแย้งกันในเรื่องที่จะรับสมัครยูเครนให้เป็นสมาชิกนาโต้ขณะเดียวกันการพัฒนาระบอบปูตินที่มันเข้มแข็งมากว่า 20 ปีและมันก็มีชาติต่างๆร่วมมากขึ้นเรื่อยๆอย่างที่เห็นปัจจุบันก็จะมีอินเดียนี่นะครับอินเดียนั้นก็พยายามจะวางตัวเป็นกลางแต่การที่อินเดียเข้าไป อินเดียไปเยือนนายกรัฐมนตรีอินเดียไปเยือนรัสเซียล่าสุดที่มันเกิดขึ้นพร้อมๆกับการประชุมนาโต้เนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่าอินเดียนั้นก็พร้อมที่จะไปอยู่ทางฝั่งของรัสเซียซึ่งก็มีจีนมีเกาหลีเหนือมีอิหร่านเป็นเพื่อนสมาชิกนาโต้ที่อยู่ร่วมได้กับรัสเซียเพราะฉะนั้นสงครามตอนนี้นะครับมันก็เลยมองเห็นชัดเจนมากขึ้นว่าการพัฒนาสงครามเย็นที่มันกำลังก่อตัวขึ้นเรื่อยๆตอนนี้นะครับมันกำลังพัฒนาไปสู่สงครามโลกครั้งที่3ก็เป็นได้ซึ่งถ้าเผื่อว่าการเหตุการณ์ที่มันโจมตีรอบนี้นะครับนาโต้มีการ ตกลงกันที่ว่าจะมีการตอบโต้กลับไปทางฝั่งรัสเซียมันก็จะทำให้สงครามนั้นมันรุนแรงมากขึ้นตอนนี้นะครับมันก็อยู่ที่ว่าการประชุมสมาชิกชาตินาโต้ที่มันเกิดขึ้น3วันนี้นะครับมันจะมี เหตุการณ์อะไรที่มันจะก่อความรุนแรงมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ ยูเครนนั้นต้องการให้ทางฝั่งอเมริกามีการอนุญาตใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลมากขึ้นในการโจมตีกลับไปทางฝั่งของรัสเซียนั่นก็คือการใช้ขีปนาวุธ ATACMS ตัวนี้นี่แหละครับที่จะไปทำลายโจมตีสนามบินคลังน้ำมันต่างๆที่อยู่ทางฝั่งด้านลึกของรัสเซียมากขึ้นปัจจุบันนี้นะครับ ยูเครนได้รับอนุญาตในการโจมตีแค่ในบริเวณแถบแนวชายแดนไม่เกิน100 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแต่การที่รัสเซียหิ้วขีปนาวุธระเบิดสุญญากาศซึ่งก็คือระเบิด นำวิถีไอตระกูลแฟบทั้งหลายนี่แหละครับมาหย่อนทำลายทุกวันทุกวันทางฝั่งของยูเครนซึ่งความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนั้นรัสเซียใช้ขีปนาวุธพวกนี้นะครับ หย่อนมาทำลายยูเครนเดือนหนึ่งมากกว่า 10,000 ลูกเพราะนั้นความเสียหายความเสียเปรียบที่ยูเครนมันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ยูเครนจึงเรียกร้องข้อกำหนดนี้แหละครับให้อเมริกานั้นทำการยกเลิกซึ่ง ในการประชุมนาโต้รอบนี้นะครับเราก็ต้องรอดูว่านาโต้นั้นจะตอบโต้การโจมตีที่รุนแรงที่มันเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลเด็กของยูเครนในวันจันทร์ที่ผ่านมานี้นะว่ามันจะมีความรุนแรงมากขนาดไหน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ